สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รับชมช่อง Visiter diy อยู่นะครับวันนี้ผมมาชวนท่านผู้ชมนะครับ มาทำลิ้นชักแนวตั้งกันนะครับ ลิ้นชักแนวตั้งนี้ก็เป็น ลิ้นชักอีกรูปแบบหนึ่งนะครับไว้เก็บของกระจุกกระจิกนะครับ วิธีการใช้งานยังไงเดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะครับ การใช้งานนะครับก็เปิดออกมาธรรมดานะครับ มีเก๊ะด้านล่างแล้วก็มีชั้นวางด้านบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ เก๊ะด้านล่างสามารถจะวางพวกขวดน้ำปลาขวดซอสต่างๆนานาได้เยอะแยะเลยนะครับส่วนชั้นบนจะแต่งไว้ทำ ใส่กระป๋องใส่พริกแห้งใส่ถั่วแห้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างผมก็หาเหล็กมาติดไว้เส้นหนึ่งนะครับเหลือจากติดถังแก๊สที่ล้อเลื่อนที่ผมทำไว้คราวก่อนนะครับเหลือปุ๊บ มันเป็นตัวค้ำประตูถังแก๊สนะครับผมก็มาดัดดัดแปลงใส่เอานะครับเป็นที่แขวนพวก ผ้าเช็ดโต๊ะอะไรต่างๆนานานะครับ ครับและเดี๋ยวจะมีวิธีการติดตั้งยังไงเดี๋ยวมารับชมกันเลยครับ ครับหลังจากที่เราตัดไม้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ใส่ลงไปนะครับเพื่อทำการลองนะครับ ตัดไม้ให้พอดีกับช่อง ของเคาน์เตอร์เลยนะครับ เพื่อทำการลองไม่ให้เก๊ะมันชนกับพื้นนะครับเพื่อทำการเลื่อนได้ง่ายเข้าออกได้ง่ายนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามายึดน็อตกันนะครับ ครับพอหลังจากที่เรายึดเสร็จนะครับเราก็จะมีตัวไม้ประคองข้างนะครับ สำหรับ ยึดกับตัวรางสไลด์สามตอนนะครับ เราจะติดลงไปลักษณะนี้นะครับ ติดลงไปลักษณะนี้ทั้งทั้งสองข้างเลยครับ เมื่อเราติดลักษณะนี้เสร็จนะครับ เราก็เอาพระเอกของเรานะครับรางสไลด์สามตอนนะครับ ติดลงไปกับด้านข้างของไม้นะครับ ติดไปด้านข้างของไม้ทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็จะติดออกมาในรูปแบบอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราทำการยึดน็อตให้แน่นเลยครับครับผม ยึดสองฝั่งให้แน่นเลยครับ ครับและหลังจากที่เราติดตั้งได้แน่นหนาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันดึงสามารถดึงสไลด์ออกมาได้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทำการติดเก๊ะกันนะครับ ครับและในการที่เราจะ ติดเก๊ะนะครับเราก็ทำการวัดนะครับ ทำการวัดระหว่างสองข้างนะครับ จะเหลือสิบเจ็ดเซนนะครับ เราก็จะตัดไม้ที่เป็นเก๊ะเนี่ยสิบเจ็ดเซนนะครับ สิบเจ็ดเซนความลึก ห้าสิบเซนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันครับ ครับเราจะเห็นได้ว่าผมตัดไม้มาเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดก็สี่แผ่นนะครับส่วนเจ้าแผ่นล่างนะครับ เจ้าแผ่นล่างเนี่ยจะต้องพอดีกับรางตัวนี้นะครับ ถ้าพอดีเสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะดึงรางออกมาได้อย่างนี้นะครับเหมือนกับเป็นมันก็จะเป็นเก๊ะนะครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็ยึดน็อตติดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบเก๊ะกันครับ ครับรูปแบบออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไม้รองแผ่นล่างนะครับ ด้านหลังนะครับ เกะด้านข้างนี้นะครับ แล้วก็ตัวปิดข้าง ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเรามายึดน็อตกันเลยครับ ครับก็จะได้รูปร่างออกมาใกล้เคียงกับเป็นเก๊ะแล้วนะครับ หลังจากนั้นหลังจากนั้นเราก็มีตัวปิดท้ายนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับเป็นเก๊ะแล้วเรียบร้อย ครับหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วยึดน็อตแน่นเรียบร้อยนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ สามารถเลื่อนได้ก็เหลือแต่ติดตั้งหน้าบานนะครับ หน้าบานผมตัดไม้มาแล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่หน้าบานเข้าไป ยึดติดแน่นก็เป็นเก๊ะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งหน้าบานกันครับครับแล้วก็หาอะไรหนุนด้วยนะครับเพื่อให้มันลอยไม่ชนกับตัวพื้นนะครับ พอเรายึดหน้าบานเสร็จก็จะออกมาในรูปแบบแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตัวมือดึงประตูกันนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ครับหลังจากที่ใส่หน้าบานเรียบร้อยแล้วก็พร้อมกับมือจับเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือสุดท้ายนางเอกเราก็คือชั้นวางนะครับ ชั้นวางสแตนเลสนะครับ เราก็จะใส่ไปในรูปแบบอย่างนี้นะครับ เราจะใส่ไปในรูปแบบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกัน โอเค เรียบร้อยครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ ใส่ของเก็บไปได้เลยนะครับ เก็บให้เป็นระเบียบไปเลยนะครับ ถุงขยะก็ใส่ได้ลงไป น้ำมันพืชนะครับ ซอสซอสหอยนางรมซีอิ๊วน้ำปลาอะไรใส่ได้หมดเลยครับผม สะอาดแล้วก็เรียบร้อยนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Visiter diy ด้วยนะครับขอบคุณครับที่รับชม